ทับทิมสยามพันธุ์ส้มโอสีสวยสด เพื่อนๆยังจำกันได้ไหมคะว่าต้นส้มโอนี้แหละค่ะที่อยู่ที่ข้างบ้านมอลลี่นะคะ ต้นนี้ปลูกมาได้ห้าปีนะคะ
Wow.
ออกลูกปีที่สามค่ะ ปีที่สาม ปีที่สี่นะคะ ก็ออกลูกนิดหน่อยนะคะ เราก็เด็ดทิ้งค่ะ ปีที่ห้านี้ก็จัดการทิ้งไว้ทานนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าออกกันสิบกว่าลูกนะคะ ก็ทยอยกันออกค่ะ
Wow.
นี่นะคะ วันนี้ได้มาหนึ่งลูกนะคะ ก็นำมาปอกให้กับเพื่อนๆดูนะคะ สีสันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ทุกคน จริงๆแล้วต้นนี้ลูกนี้นะคะ ก็เด็ดมาได้ประมาณสามคืนแล้วนะคะ ให้เขาลืมต้นสักนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ เราจะปอกประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาดูดีเลยนะคะ สีสวยค่ะ แต่ปอกพลาดนิดนึงนะคะ ไปโดนเนื้อของเขานะคะ ก็ตาม ตามนั้นค่ะ ตามนั้นนะคะ แกะออกมานะคะ เป็นยังไงมาดูกันค่ะ โอ้โห สีสวยมากๆนะคะ เนื้อแบบแน่นๆนะคะ
Wow.
ทุกคนแบบฉ่ำๆเลยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวมาแกะกันนะคะ
จะแกะมาให้ดู
มาแกะดูเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แกะไปชิมไป โอ้โห อิ่มกันเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้โห นะคะ สีสวยมากๆ แล้วก็เสียงเวลาที่เราแกะออกมานี่คือมันดังแบบสะใจมากๆเลยนะคะ เสียงดีงามเนื้อก็สวยนะคะ แล้วก็รสชาติเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะมาชิมให้กับเพื่อนๆดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เผื่อว่าใครบอกว่า อุ๊ย ทำไมไม่เห็นตอนกินเลยนะคะ โอเคนะคะ สวยงามเนาะทุกคนเนาะ เราก็จะพยายามแกะออกมาให้ดูดีที่สุดนะคะ <laughs> โอ้ย แจ่มๆเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งก็แบ่งไปให้พ่อกับแม่ทานนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ แล้วก็แกะออกมานะคะ สวยๆแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ในจาน แล้วก็เดี๋ยวจะมาทานกันนะคะทุกคน อ่ะ แกะให้หมดกันเลยค่ะ โอ้โห สวยงามเสียงดัง ชั่วๆเลยนะคะ เสียงของความสดของ
Wow.
ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามนะคะ ปีนี้ก็ได้กินกันแบบอร่อยๆนะคะ ปีแรกๆเคยเอามาทานนะคะ ที่ออกปีที่สามนะ คือเอามาทานแล้วมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ เนาะ มันออกจะฝาดๆหน่อย ขมๆหน่อยๆนะคะเนาะ เออ ปีนี้เป็นยังไงเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะทุกคน นี่ โชว์ความสวยงามอลังการนิดนึงนะคะเนาะ เออ ภูมิใจมากเลยนะคะเนี่ยนะ แกะเสร็จแล้วก็จะวางในจานแบบนี้กันเลยนะคะ สวยๆกันเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆบอกว่าเมื่อไหร่เธอจะกินสักทีนะคะ โอ้โห ขอเวลานิดนึงนะคะ ขอจัดให้สวยงามนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเรามากินกัน <laughs> กินส้มโอนี่แหละนะคะ พันธุ์ทับทิมสยามค่ะทุกคน หน้าตาดีๆนะคะ จัดจัดจัดเลยค่ะ นี่เลยนะคะ โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆคำโตๆกันเลยทีเดียวค่ะ จัดกันให้อร่อยๆกันไปเลยนะคะ มีความหวานกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็ขมนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะกินตัวของเนื้อนะคะ เนื้อที่เป็น เป็นสีขาวๆค่ะ ไปด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเปลือกเนาะ ที่มันติดกับเนื้อของส้มโอนะคะ เออ อาจจะต้องลอง อ่า เด็ดตั้งไว้สักเจ็ดวันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะลองอีกลูกหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่านะคะ รอบหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าความอร่อยมันแตกต่างกันหรือเปล่านะคะ โอเค อันนี้เรากินให้หมดชิ้นกันไปเลยนะคะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ